โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ศึกษาและพิจารณาแนวทางก่อนตัดสินใจ ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตเป็นของคุณ หากแนวทางผิดพลาดประการใด โปรดติดตามงวดต่อไป
แนวทางหวยหุ้นประจำวันนี้ แนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เลขวิ่งรูดวันนี้ 4 3 4 3 3 9 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดวันนี้ 6 7 6 3 7 6 แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้ 2 1 2 1 1 8 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้ 7 1 7 2 1 7 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้ 3 5 3 5 5 2 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้ 6 8 6 8 8 7 แนวทางหวยหุ้นอั่งเส็งเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้ 8 4 8 4 4 8 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้ 5 9 5 9 9 4 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้ 0 4 0 4 4 1 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้ 8 9 8 6 9 8 แนวทางหวยหุ้นไทยเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้4 2 4 2 2 6 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้4 6 4 6 6 2 ติดตามกันได้เลยแล้วกันนะครับกับเพจหวยหุ้นรายวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็รวมไปถึงฝาก YouTube Channel หวยซอง Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ